จากกรณีที่มีคลิปตำรวจขับรถไล่กลุ่มวัยรุ่นนะคะ แล้วคนในคลิปเนี่ยเขาก็อธิบายบอกว่ามีการไล่ยิงกันด้วยนะคะ
อืม
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจออกมาชี้แจงว่าไม่ได้ไล่ยิงเพียงแค่ขับรถตามเฉยๆ พอจับได้แล้วก็พบว่าวัยรุ่น2คนนี้กลัวโดนตำรวจจับปรับ แล้วก็ไม่มีใบขับขี่ด้วย ก็เลยขับรถย้อนศรหนีตำรวจค่ะ ในกรณีที่มีคลิปนี้โพสต์ลงไปในโลกโซเชียลนะคะ ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยขับรถไล่ล่าวัยรุ่น2คนที่วัยรุ่นเนี่ยขับรถย้อนศรอยู่ ระยะทางเนี่ยขับตามกันไปหลายกิโลเมตรเลยนะคะ แล้วในคลิปเนี้ยผู้บรรยายเขาบอกว่ามีการยิงปืนขู่จากเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย ซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่บริเวณอำเภอสีคิ้วค่ะ
ความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวครับคุณผู้ชมครับได้รับการเปิดเผยจากท่านพลตำรวจตรีไพศาลลือสมบูรณ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3ท่านเป็นโฆษกสำนักงานตำรวจภูธรภาค 3ด้วยนะฮะท่านก็ พูดถึงเรื่องนี้ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 13:45 น.ของวันที่ 21 สิงหาคมขณะที่10ตำรวจเอกธนดลเดสูงเนินเจ้าพนักงานตำรวจจราจรของสภ.สีคิ้วปฏิบัติหน้าที่อยู่บริเวณหน้าตลาดสีคิ้วถนนชุมค้าอำเภอสีคิ้วพบกับเยาวชนชายอายุประมาณ 14-15 ปีครับจำนวน 2 คน คนหนึ่งขับขี่รถจักรยานยนต์อีกคนหนึ่งซ้อนท้ายเป็นรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda รุ่นเวฟไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนสภาพรถถูกดัดแปลงเสียงของท่อไอเสียดังมากครับจึงแสดงสัญญาณให้หยุดรถแต่เยาวชนผู้ขับขี่ไม่ยอมหยุดรถครับแล้วก็เร่งเครื่องด้วยความเร็วหลบหนีมุ่งหน้าไปปากทางสีคิ้ว เจ้าที่ตำรวจก็ได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ติดตามอย่างที่เราเห็นในภาพนะคุณผู้ชมพยายามเรียกให้หยุดแต่คนขับขี่ก็ไม่ยอมหยุดครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็พอขับไปถึงปากทางสีคิ้วตัดถนนมิตรภาพเนี่ย คนขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยขับหลบหนีเลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าไปทางอำเภอเมือง ขับย้อนศรไปเลยค่ะ ปาดซ้ายปาดขวาอยู่บนถนนมิตรภาพนะคะ
โอ้โห
หวาดเสียวมากกลัวจะเกิดอุบัติเหตุนะคะ
ครับ
ตำรวจก็ขับไล่ตามไปแบบนี้ประมาณ 7 กิโลเมตร สองคนนี้ก็เลยขับรถจักรยานยนต์กลับรถแล้วก็ สวนทางตามทางรถไปเรื่อยๆนะคะ สลับกันสลับไปซ้ายขวาซ้ายขวาอยู่อย่างเงี้ยตลอดทาง
อันตรายมากคุณผู้ชม
อันตรายค่ะ คนเห็นก็ตกใจ อาจจะเป็นอันตรายแก่คนอื่นที่เขาขับรถมาตามทางปกติได้
อ่า
เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงขับรถตามไป ทีนี้พอไปถึงแยกต่างระดับสีคิ้ว ซึ่งห่างจากจุดกลับรถประมาณ 10 กิโลเมตรเนี่ย ทั้งสองก็เลยจอดรถยอมให้เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัว
ครับ
เมื่อควบคุมตัวได้ก็พาไปสอบสวนค่ะ เนื่องจากว่าผู้ขับขี่แล้วก็คนซ้อนเนี่ยก็ยังอายุน้อยๆเป็นเยาวชนอยู่เลย
ครับ
แจ้งให้ผู้ปกครองมารับตัวไป แล้วก็เดี๋ยวจะสอบสวนดำเนินการตามกฎหมายอีกทีนึง ทีนี้ทราบสาเหตุแล้วว่าทำไมถึงไม่ยอมหยุดรถ
ทำไมฮะ
แล้วจะขับรถหนี ย้อนศรทำไม
ครับ
น้องทั้งสองบอกว่าก็ไม่มีใบขับขี่
โอ้โห
กลัวโดนตำรวจจับ กลัวโดนปรับก็ไม่มีเงินจ่าย ก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาค่ะ
ครับ โดยเบื้องต้นนะฮะจากการตรวจค้นก็ไม่พบยาเสพติดนะหรือสิ่งผิดกฎหมายหน้าที่ตำรวจจึงได้ดำเนินคดีในข้อหาไม่สวมหมวกนิรภัยนะครับ คดีหนึ่งอีกคดีหนึ่งดัดแปลงสภาพรถ
ค่ะ
นะฮะคดีที่3ไม่มีใบขับขี่นะฮะคดีสุดท้ายถือว่าน่ากลัวที่สุดนะฮะดีนะที่ปลอดภัย
ใช่ค่ะ
ขับรถประมาทหวาดเสียวเพราะว่าขับย้อนสอนนาย ถ้ามีรถคันรถปกติที่ขับมาทางปกติแล้วก็ไม่เห็นน่ะ
อืม ค่ะ
โอ้โหอันตรายนะฮะถ้าขับแบบนี้ก็โดนไปขับขี่รถประมาทหวาดเสียวนะฮะเปรียบเทียบปรับแล้วก็ปล่อยตัวไปนะฮะก็ได้มีการแจ้งให้ผู้ปกครองมารับตัวไปแล้วก็สอบสวนดำเนินการตามกฎหมายไปแล้วนะฮะ
นั่นน่ะสิคะ ค่ะ